สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับช่วงดึกๆแบบนี้นะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับขอมาพูดถึง eriksen หน่อยนะครับตอนนี้โอ้โหคืนสนามไวๆนะครับงูคอนเฟิร์มครับยกเลิกสัญญา eriksen ครับเปิดทางเล่นลีกอื่นแล้วนะครับผม ขอให้กลับมาลงสนามไวๆนะครับหลังอินเตอร์มิลานครับยืนยันแล้วนะครับว่าได้ตกลงที่จะยกเลิกสัญญากับคริสเตียน eriksen ภายหลังเขาเนี่ยกลับมาค้าแข้งในอิตาลีไม่ได้ครับเนื่องจากต้องใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้านะครับ เพลย์เมเกอร์ชาวเดนมาร์กครับเกิดอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันครับระหว่างลงทำศึกยูโรเนี่ยส่งผลให้เขาต้องรักษาตัวนะผมมานานนับตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยนะครับผม eriksen ครับผมยังต้องฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจด้วยไฟฟ้าครับไว้ในตัวด้วยนะครับกระนั้นเนี่ยกฎของอิตาลีเนี่ยไม่อนุญาตให้นักเตะที่มีเครื่องดังกล่าวเนี่ยลงเล่นหรือซ้อมได้นะครับเนื่องจากการเข้าประทะอาจจะสร้างความเสียหายต่อเครื่องได้นะครับผม อนาคตของ eriksen จึงค่อนข้างชัดเจนมาตลอดครับว่าจำเป็นต้องแยกทางกับเนรัสซูรี่นะผมเพื่อย้ายไปสานต่อในเส้นทางอาชีพในลีกอื่นนะครับ ผู้อำนวยการของอินเตอร์มิลานเนี่ยเข้าพบกับตัวแทนของนักเตะไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับและทั้งสองฝ่ายครับก็บรรลุข้อตกลงที่จะยกเลิกสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะครับ อินเตอร์มิลานครับผมขอประกาศว่าได้บรรลุข้อตกลงที่จะยกเลิกสัญญากับคริสเตียน eriksen สโมสรและครอบครัวเนรัสซูรี่นะผมขออวยพรให้เขาเนี่ยพบเจอกับสิ่งที่ดีในอนาคตครับในการแถลงการที่ระบุไว้นะครับ ถึงแม้วันนี้ครับเส้นทางของอินเตอร์กับ eriksen ต้องแยกจากกันครับแต่สายสัมพันธ์จะไม่แยกจากกันครับช่วงเวลาที่ดีๆนะผมการทำประตูชัยชนะนะครับการโอบกอดแฟนบอลด้านนอกสนามเนี่ยเพื่อฉลองสคูเดสโตนะผมทุกสิ่งจะยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์เนรัสซูรี่ครับตลอดไปนะครับ เขายังย้ายกลับไปเล่นในเดนมาร์กได้นะครับเนเธอร์แลนด์หรือในอังกฤษก็ได้นะครับเพราะไม่มีกฎห้ามเหมือนอิตาลีนะครับโดยมีสโมสรในประเทศเหล่านั้นเนี่ยให้ความสนใจเขาอยู่แล้วนะครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยผ่านการลงสนามไป หกสิบ เกมและยิงได้ แปด ลูกนะครับจากการลงเล่นให้กับอินเตอร์มิลานและเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลก่อนครับ หลังย้ายมาร่วมทีมครับเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับ รายงานก่อนหน้านี้ครับระบุว่าอินเตอร์มิลานยังวางแผนจัดอีเวนต์ให้กับแฟนบอลได้ร่ำลานะครับ eriksen กันในเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีหน้าครับผมได้จัดงานให้กับคริสเตียน eriksen ครับสำหรับการแยกทางในครั้งนี้ครับ ก็ขอเสียใจด้วยครับที่ ต้องแยกทางกันนะครับทั้ง eriksen แล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับผมก็ขอให้ eriksen โชคดีครับและกลับมาหายเร็วๆนะผมมีสุขภาพที่แข็งแรงกลับมาเล่นบอลได้เหมือนเดิมเก่งเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเขานะครับสู้ๆนะครับสำหรับคริสเตียน eriksen ครับผมขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกครับสวัสดีครับ